มีคนกล่าวเอาไว้นะครับว่าเพชรแท้แม้ว่าจะอยู่กลางก้อนหินก็สามารถเปล่งประกายได้ แน่นอนครับว่าในโลกฟุตบอลเราก็มักจะได้เห็นตัวอย่างแบบนี้อยู่เสมอนะครับ อย่างเช่นครั้งหนึ่งเดียโก้มาราโดน่าสามารถพาทีมนาโปลีที่เป็นทีมระดับกลางณเวลานั้นนะครับคว้าแชมป์สกูเดโต้ได้สำเร็จ หรือเอริกคันโตนาที่พาแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หลังจากที่ห่างหายมานาน แต่นับตั้งแต่ช่วงปี 2010 เป็นต้นมานะครับ เป็นยุคที่ลีโอเนล เมสซี่ขึ้นมาสร้างชื่อเสียงและกวาดแชมป์มากมาย ทั้งกับบาร์เซโลนา เปแอสเช หรือในนามทีมชาติอาร์เจนตินา แต่ในทางหนึ่งนะครับก็มักจะมีผู้คนพูดว่าลีโอเนล เมสซี่มักจะได้อยู่ในทีมที่สภาพแวดล้อมดี ไม่ได้อยู่ในทีมที่สภาพแวดล้อมยากต่อการประสบความสำเร็จเหมือนที่เดียโก้มาราโดน่าแบกทีมนาโปลีและทีมชาติอาร์เจนตินา แต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับเมสซี่ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นทีมของเดวิดเบคแฮมซึ่งผลงานในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเป็นทีมที่แทบจะไม่ได้เข้าใกล้กับความสำเร็จใดๆเลย แต่การมาถึงของลีโอเนล เมสซี่นั้นได้สร้างผลกระทบมหาศาลให้กับทีม ชนิดที่ว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าลีโอเนล เมสซี่เปลี่ยนแปลงอะไรในอินเตอร์ไมอามี่บ้าง แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ ย้อนกลับไปหลังจบฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ลีโอเนล เมสซี่ตกเป็นข่าวอย่างหนักนะครับ เรื่องการย้ายออกจากทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง เขาได้รับข้อเสนอมากมายจากทั้งซาอุดิอาระเบีย หรือกลับบ้านเก่าอย่างบาร์เซโลนา ซึ่งคาดว่าเจ้าตัวน่าจะเลือกทีมเก่านะครับ เพราะความผูกพันกับบาร์เซโลนานั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับ สุดท้ายแล้วเมสซี่กลับเลือกย้ายไปอินเตอร์ไมอามี่อย่างเซอร์ไพรส์นะครับ ซึ่งก็สร้างความสับสนให้กับวงการฟุตบอลเป็นอย่างมาก เพราะว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียนั้นพร้อมที่จะจ่ายเงินก้อนโตมหาศาลให้ ส่วนบาร์เซโลนาก็อ้าแขนรับเสมอนะครับ แต่มันเพราะเหตุใดกันล่ะที่เจ้าตัวถึงเลือกอินเตอร์ไมอามี่นั่นคือคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับ ซึ่งตัวของลีโอเนล เมสซี่ได้ให้คำตอบนี้เอาไว้อย่างชัดเจนว่า สิ่งที่เขากังวลคือเรื่องปัญหาทางการเงินของบาร์เซโลนาเพราะอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์เดียวกับตอนที่เขาต้องย้ายออกมา รวมถึงถ้าหากเขากลับไปก็อาจจะทำให้นักเตะคนอื่นต้องลดค่าเหนื่อยลงเพื่อรองรับค่าเหนื่อยของเขาก็เป็นได้ ส่วนทางเลือกจากซาอุดิอาระเบียนั้นลีโอเนล เมสซี่เองก็ให้คำตอบเอาไว้ว่าเรื่องเงินไม่ใช่เป้าหมายหลักในชีวิตการค้าแข้งที่เหลือของเขา ส่วนเหตุผลที่เขาเลือกอินเตอร์ไมอามี่นั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะเขาชื่นชอบในโปรเจกต์ของสโมสรที่ต้องการดึงนักเตะระดับโลกมาร่วมทีม นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวยังเคยพูดเอาไว้ในปี 2020 ว่าเขาอยากจะไปเล่นในอเมริกาในช่วงท้ายของอาชีพเช่นกัน และเมืองไมอามี่นั้นก็ยังเป็นเมืองที่ลีโอเนล เมสซี่มักจะพาครอบครัวมาพักผ่อนอยู่เสมอๆ ผลกระทบจากการย้ายทีมครั้งนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันทำให้กระแสกีฬาฟุตบอลของอเมริกานั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเห็นได้ชัดเมื่อนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกย้ายมาเล่นที่นี่ ไม่ต่างจากที่ครั้งหนึ่งเปเล่เคยมาเล่นให้กับนิวยอร์กคอสมอสหรือเดวิดเบคแฮมมาเล่นให้กับ LA Galaxy เลยก็ว่าได้ โดยปกติแล้วนะครับสนามแข่งของทีมใน Major League Soccer นั้นจะจุคนได้ประมาณ 18,000 คนถึง 30,000 คน แต่การมาของเมสซี่นั้นอาจจะทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันในลีกและสโมสรร่วมลีกของอินเตอร์ไมอามี่อาจจะนำข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณาในอนาคต เรื่องการให้ทีมอินเตอร์ไมอามี่ย้ายไปแข่งขันในสนามที่จุคนมากกว่านี้ เทียบเท่ากับศึกอเมริกันฟุตบอล NFL และเบสบอลเมเจอร์ลีกเบสบอลเลยทีเดียว อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ คือความ popular ของทีมอินเตอร์ไมอามี่นั้นสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ โดยถึงขนาดที่ว่าผู้ติดตามใน Instagram ของทีมอินเตอร์ไมอามี่นั้นสูงขึ้นชนิดที่ว่าแซงหน้าทีมที่ชื่อคล้ายกันอย่างอินเตอร์มิลานซึ่งเป็นสโมสรระดับโลกจากอิตาลีโดยผู้ติดตามใน Instagram ของอินเตอร์ไมอามี่นั้นสูงถึง 14 ล้านคนนะครับ ส่วนของอินเตอร์มิลานนั้นมีเพียง 10 ล้านคนเท่านั้น นอกจากนี้นะครับยังมีค่าตั๋วจากการแข่งขันที่อาจจะถูกปรับขึ้นราคานะครับ และอินเตอร์ไมอามี่อาจจะสามารถขยายฐานแฟนบอลให้มากขึ้นเหมือนครั้งหนึ่งที่เมสซี่ย้ายไปเล่นร่วมกับเปแอสเชรวมไปถึงสินค้าต่างๆของสโมสรที่อาจจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ย่อมมีคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่ยอมซื้อสินค้าเกี่ยวนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกอย่างลีโอเนล เมสซี่แน่ๆนอกจากเรื่องของการตลาดแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อนั่นก็คือผลงานในสนามของอินเตอร์ไมอามี่นะครับ เพราะว่านับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรในปี 2018 และลงเล่นในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในปี 2020 เป็นต้นมา อินเตอร์ไมอามี่นั้นไม่เคยได้คว้าแชมป์ใดๆติดมือเลยแม้แต่สักแชมป์เดียว และยังทำอันดับในลีกสายตะวันออกได้ดีที่สุดแค่อันดับ 6 เท่านั้น ที่สำคัญนะครับก็คือสถานการณ์ของอินเตอร์ไมอามี่ในฤดูกาลล่าสุด เรียกได้ว่าเข้าขั้นวิกฤตเลยก็ว่าได้นะครับ พวกเขาจมไปอยู่ในอันดับบ๊วยของสายตะวันออก และเก็บชัยชนะได้เพียง 5 นัดจาก 22 นัดเท่านั้น นอกเหนือจากนี้นะครับ นักเตะในทีมก็แทบจะเป็นนักเตะธรรมดา ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์เหมือนที่ทีมอื่นๆมี แต่เมื่อตลาดนักเตะยุโรปเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับทำให้การปฏิบัติการในการเสริมทัพเริ่มต้นขึ้นในทันที พวกเขาเริ่มต้นจากการดึงตัวเซคิโอ บุสเกตมาจากบาร์เซโลนาก่อน และเมื่อเห็นว่าลีโอเนล เมสซี่ไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับเปแอสเชได้นั้น พวกเขาก็พยายามที่จะดึงเมสซี่มาร่วมทีมให้ได้ ก่อนที่จะทำได้สำเร็จในที่สุด แน่นอนครับว่าเมื่อเมสซี่เปิดตัวกับอินเตอร์ไมอามี่สถานะของเขาก็ถูกมองว่าเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้ในทันทีคำถามก็คือเมสซี่จะใช้เวลานานขนาดไหนในการยิงประตูแรกของเขาที่นี่คำตอบก็คือไม่นานเลยนะครับ ในเกมเดบิวต์ของลีโอเนล เมสซี่กับอินเตอร์ไมอามี่นั้นถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ 54 นะครับหลังจากที่อินเตอร์ไมอามี่นำอยู่1-0นะครับก่อนที่ในนาทีที่ 65 นะครับจะโดนครูซอาซูลตีเสมอเป็น1-1นะครับและเกมก็ดูเหมือนจะจบลงที่ผลเสมอแต่สุดท้ายในช่วงนาทีบาปอินเตอร์ไมอามี่ได้ลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษและก็เป็นลีโอเนล เมสซี่นะครับที่ปั่นฟรีคิกสุดสวยขึ้นมาเป็นประตูชัยให้อินเตอร์ไมอามี่เอาชนะครูซอาซูลไปได้2-1 ถือว่าเป็นการเดบิวต์ที่ยอดเยี่ยมของเมสซี่เลยก็ว่าได้นะครับและนับตั้งแต่ที่ลีโอเนล เมสซี่เดบิวต์เป็นต้นมาผลงานของอินเตอร์ไมอามี่ก็ยอดเยี่ยมนะครับโดยที่อินเตอร์ไมอามี่นั้นไม่พบกับความปราชัยอีกเลยแม้แต่เกมเดียวเหนือสิ่งอื่นใดนั้นเมสซี่ยังมีส่วนร่วมกับทุกประตูทุกนัดที่เขาลงสนามอีกด้วยหนึ่งในเกมที่น่าจดจำนะครับก็คือเกมที่อินเตอร์ไมอามี่ต้องพบกับดัลลัสในลีกคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เมสซี่ยิงฟรีคิกท้ายเกมตีเสมอได้สำเร็จก่อนที่อินเตอร์ไมอามี่จะเอาชนะไปได้ในช่วงของการดวลจุดโทษเมสซี่นั้นพาอินเตอร์ไมอามี่เอาชนะไปได้เรื่อยๆนะครับในรายการลีกคัพจนกระทั่งผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศที่พวกเขาต้องเจอกับแนชวิลล์ทีมอันดับ 6 ของสายตะวันออกรูปเกมก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับแน่นอนว่าโฟกัสหลักๆของกองหลังแนชวิลล์ก็ต้องอยู่ที่ลีโอเนล เมสซี่อย่างไม่ต้องสงสัยและมันก็ทำให้เมสซี่ลำบากไม่น้อยนะครับอย่างไรก็ตามเพียงแค่โอกาสครั้งเดียวที่คู่แข่งเปิดช่องว่างให้เมสซี่ก็ทำได้ไม่พลาดนะครับด้วยการสัมผัสบอลเพียงแค่4ครั้งเท่านั้นจังหวะแรกจับบอลจังหวะที่2โยกหลอกกองหลังจังหวะที่3แตะบอลอีกทีและจังหวะที่4ก็คือยิงปั่นไซด์โค้งอ้อมกองหลังเสียบเข้าสามเหลี่ยมอย่างสวยงามแม้ว่าแนชวิลล์จะมาตีเสมอได้สำเร็จนะครับแต่ก็กลายเป็นอินเตอร์ไมอามี่ที่เอาชนะไปได้ในช่วงของการดวลจุดโทษคว้าแชมป์แรกของสโมสรได้สำเร็จและถ้าหากเราจะพูดว่าลีโอเนล เมสซี่เป็นเดอะแบกที่พาอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์ได้สำเร็จก็คงไม่ใช่คำกล่าวที่เกินจริงแต่อย่างใดความสำเร็จในครั้งนี้เกิดขึ้นจากการเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมของนักเตะเพียงคนเดียวแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะในอีก4วันต่อมาอินเตอร์ไมอามี่จะต้องเจอกับซินซินเนติจ่าฝูงของสายตะวันออกในรอบรองชนะเลิศ US Open นะครับและหลายๆคนก็เชื่อว่าสถิติไร้พ่าย7เกมของอินเตอร์ไมอามี่น่าจะจบลงตรงนี้โดยที่อินเตอร์ไมอามี่ถูกนำไปก่อน2ประตูนะครับในเกมนี้แต่ก็เป็นเมสซี่อีกครั้งที่ทำ2แอสซิสต์สุดสวยให้อินเตอร์ไมอามี่ตีเสมอได้สำเร็จนะครับก่อนที่จะต้องไปดวลจุดโทษกันอีกครั้งและก็เป็นอินเตอร์ไมอามี่ที่เอาชนะไปได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ US Open อีกครั้งในรอบไม่กี่วัน และนี่คือผลกระทบของการที่มีนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกเข้ามาสู่ทีมนะครับ หากเราไปสังเกตดูดีๆ หลายๆเกมที่ไมอามี่เอาชนะได้นั้น ล้วนเป็นชัยชนะที่ขืดจับทั้งสิ้นนะครับ ก่อนที่เมสซี่จะสร้างอะไรบางอย่างให้ไมอามี่กลับมาคว้าชัยชนะได้ นี่คือความแตกต่างของลีโอเนล เมสซี่กับนักเตะทั่วไปนะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่เพราะลีโอเนล เมสซี่เป็นนักเตะที่มีความสามารถหรือทักษะฟุตบอลที่ดี แต่เขาสามารถสร้างความแตกต่างได้ เขาสามารถเปลี่ยนจากศูนย์ให้กลายเป็นหนึ่งได้ นับตั้งแต่เมสซี่เปิดตัวกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับเขายิงไปทั้งหมด 10 ประตู 3 แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงแค่ 8 นัด คว้าแชมป์ 1 รายการและเข้าชิงอีก 1 รายการ แม้เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อาจจะไม่ใช่ลีกที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับลีกยุโรปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เมสซี่ทำก็คือเปลี่ยนจากทีมบ๊วยให้กลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์ได้สำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะมีนักเตะคนไหนทำได้ ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ตาม อีกสิ่งหนึ่งที่ลีโอเนล เมสซี่ช่วยยกระดับอินเตอร์ไมอามี่ขึ้นมาอย่างชัดเจน นั่นก็คือการให้คำแนะนำกับนักเตะภายในทีม โดยเฉพาะเรื่องวิธีคิดในการเล่นฟุตบอล เขาแนะนำนักเตะบางคนภายในทีมเกี่ยวกับวิธีการหาพื้นที่ และการวิ่งหาช่องอย่างชาญฉลาด แน่นอนครับว่ามันได้ผลดีมาก นอกจากนี้แล้วเมสซี่ยังนำบรรยากาศที่ดีเข้ามาสู่ทีมอีกด้วยนะครับ เขาสามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างกลมกลืน ไม่มีการถือตัวว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่อย่างใด ในช่วงแรกๆนั้นเพื่อนร่วมทีมส่วนใหญ่ค่อนข้างจะเกรงกับการที่มีเขาอยู่ในทีม แต่ก็เป็นตัวเมสซี่เองนะครับที่เข้าหาพวกเขา เขาซื้อของมาแจกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน WhatsApp ของทีมด้วยตัวเองนะครับ จนทำให้เพื่อนๆในทีมรักเขาอย่างรวดเร็ว และก็ยกให้เขาเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวทันที ในเกมที่พบกับฟิลาเดลเฟียนะครับมีจังหวะหนึ่งที่โจเซ่มาร์ติเนสนะครับไปเตะแถมใส่โนอาอาเลนเพื่อนร่วมทีมของเมสซี่นะครับเมสซี่ก็รีบวิ่งปรีเข้าไปเอาเรื่องกับมาร์ติเนสในทันทีเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีมของเขา และยังมีรายงานว่าเกือบจะได้วางมวยกับมาร์ติเนสในอุโมงค์อีกด้วย หรือในเกมล่าสุดกับซินซินเนติในช่วงที่อินเตอร์ไมอามี่นำอยู่3-2นะครับเมสซี่ก็เรียกเพื่อนๆมาล้อมวง และบอกว่าให้ทุกคนมีศรัทธาเข้าไว้ พวกเราจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่พวกเราทำมาจะไม่มีวันล้มเหลว แล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เมสซี่แสดงบทบาทผู้นำออกมาและแน่นอนผลก็ออกมาตามที่เขาพูดจริงๆ นี่คือทั้งหมดที่เลโอเนล เมสซี่ทำมาตลอดระยะเวลาราวๆ1เดือนเท่านั้นนะครับที่เขาย้ายอยู่ที่นี่จะเห็นได้ชัดว่ามันมีผลกระทบในเชิงบวกเลยนะครับที่เมสซี่มอบให้กับอินเตอร์ไมอามี่ทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้อินเตอร์ไมอามี่นั้นผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ US Open ได้สำเร็จนะครับและก็จะแข่งในวันที่ 27 กันยายน โดยที่พบกับฮิวสตันไดนาโมทีมอันดับ 6 จากสายตะวันตก และถ้าหากอินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์ได้ มันจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับที่ชายเพียงคนเดียวเปลี่ยนแปลงสโมสรได้มากมายขนาดนี้ เพราะก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีนักเตะระดับโลกอย่างกอนซาโล อิกวาอิน และแบสมาตุยดีนะครับเคยมาค้าแข่งกับอินเตอร์ไมอามี่แล้ว แต่ก็ไม่สามารถช่วยเปลี่ยนแปลงสโมสรให้ยกระดับขึ้นได้แต่อย่างใด โดยที่อินเตอร์ไมอามี่ก็ยังเป็นทีมระดับล่างๆของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐ แต่การมาของเมสซี่นั้นทำให้ทีมเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน และคว้าไป1แชมป์และกำลังจะได้ลุ้นคว้าอีก1แชมป์อีกด้วย อย่างไรก็ตามครับเกมฟุตบอลนั้นสุดท้ายแล้วมันย่อมมีแพ้มีชนะมีเสมอ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามย่อมเจอกับวันที่ผิดหวังครับไม่เว้นแม้แต่นักเตะอย่างลีโอเนล เมสซี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในรอบชิง US Open ที่จะถึงนี้ ปัจจุบันนะครับลิโอเนล เมสซี่สามารถทำลายสถิติของดานี่ อัลเวสนะครับกลายเป็นนักฟุตบอลที่คว้าแชมป์มากที่สุดในโลก เขาคว้าแชมป์ไปแล้วทั้งหมด 44 รายการทั้งในนามทีมชาติสโมสร เพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วนะครับว่าเขาคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับลิโอเนล เมสซี่นั้นเขาได้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของโลกฟุตบอลไปเรียบร้อยแล้ว ถึงวันหนึ่งเขาจะแขวนสตั๊ดไปและมีนักเตะคนใหม่ขึ้นมาแทน ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตามหากแต่ว่าคุณอยากเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก คุณก็ต้องทำได้แบบที่ลิโอเนล เมสซี่ทำ ทั้งการมีทักษะที่ดี ยิงประตูเยอะ แอสซิสต์เยอะ คว้าแชมป์มากมาย อาจจะเป็นเพียงแค่คุณสมบัติพื้นฐานของนักเตะระดับโลก หากแต่ว่าหากจะพูดถึงคำว่าเก่งที่สุดในโลก คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดก็คือ การสร้างความแตกต่างและผลกระทบในเชิงบวกทั้งในและนอกสนามได้อย่างมหาศาลเหมือนที่ลิโอเนล เมสซี่ทำได้ ซึ่งไม่รู้ว่าตลอดชีวิตที่เหลือที่อยู่ของพวกเราจะมีโอกาสได้เห็นนักเตะแบบนี้อีกหรือไม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Knockout. You win.